สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนชาว YouTube ทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับแบงค์แทรกเตอร์ 4 ล้อซิ่ง วันนี้ก็จะพามาดูอาการนะครับ รถไม่มีกำลังนะครับ แต่ว่าคลัตช์ยังเหลือเยอะนะครับ เกิดจากสาเหตุอะไรบ้างนะครับ ครับสาเหตุแรกก็จะเป็นซีลคอหลังนะครับ เป็นตัวนี้นะครับ ก็ ถอดใบบิมออกมาดูนะครับ จะมีน้ำมันไหลออกมาเลยนะครับ ถ้าสมมุติว่าซีลรั่ว ซีลก็จะมีปลอกซีลนะครับ ปลอกซีลอาจจะสึก ซีลก็อาจจะเสื่อมสภาพนะครับทำให้มันรั่วออกมานะครับ ก็ทำการเปลี่ยน ออกไป ต่อไปก็จะเป็น ซีลปลายเกียร์4นะครับ อาจจะรั่ว ไหลออกมาได้ จะเป็นน้ำมันไฮดรอลิกนะครับ ที่จะรั่วไหลออกมาจากซีลปลายเกียร์4แล้วซีลคอหลังก็จะเป็น น้ำมันเครื่องนะครับ ที่จะไหลออกมา อีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นซีลปลายเกียร์4นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นซีล คอหลังนะครับข้อเบี่ยงหลัง เราก็ ดูว่าปลอกมันเป็นรอยไหมครับ ก็ เปลี่ยนทั้งปลอกทั้งซีลครับปลอกคอหลังนะครับ นี่ครับ สังเกตดูครับว่ามันมีรอยหรือเปล่า ถ้ามีรอยเราก็เปลี่ยนเลยนะครับ เพราะว่ามัน เป็นสาเหตุที่ทำให้ซีลมันรั่ว ได้นะครับ เพราะว่ามันสึก นี่ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้รถไม่มีกำลังนะครับ